สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำโกโก้หนึ่ง
โกโก้หนึบ
นี่
ใส่เยอะมากไหม
ใส่ได้ปะ
ใส่ไปอีกใส่อีกมันจะแห้ง
พี่แอมแนะนำต่อ
เราจะต้องใส่
นี่
นมข้นและก็โกวัล
นี่เราจะใส่นมข้น
คนให้เข้ากัน
ทำไมมันดูไปไม่รอด
รอดนะ
คนไปให้เข้ากัน
มันจะเป็นก้อน
นี่ค่ะ
แต่ว่า
คนไปให้
มันดู
อันนี้อะไรคะผ้าคีริ้วเหรอ
ไม่ใช่
ป้าหนู
ผ้าเน่า นี่มันเริ่มดู
แกอยู่ไหนอ่ะน่ากิน
หนึบยัง
น่ากินมันดูหนึบหนึบ
มันน่าดูเหมือน มันดูเหมือนขี้หมา
มันเป็นโอวัลตินได้แล้ว
ฮะ
รสส่งต่อดิ
น่าจะดูว่า
มาพี่
โรยอะไรต่อ
คนต่อค่ะ ขอคนนี่
ดูดิมันเละ
มันเหมือนอะไรคะฟูจิ
มันเหมือนขี้หมา
ให้ชมคน ขอคนหน่อย
รู้สึกว่ามัน
แม่ว่าอันนี้จะกินได้ไหมเนี่ยลูกเอ้ย
ได้ ค่ะแต่อยู่ทำไม่น่าจะกินไม่ได้
ใครกินก่อน
โห
มันมีเม็ดเม็ดด้วยมันก็เลย
ให้โชว์คนให้โชว์คนต่อ
โอ้เกือบละ
คนไปคนไปเรื่อยๆให้มันเหนียวๆไม่หนืดเลย มันจะได้เป็นโกโก้หนืด
นี่ไงลูก
ทำอะไรกันอ่ะโกโก้หนืด
สีน้ำเงินน่ะ
เดี๋ยวระวังแก้วมันแตก คนไปเรื่อยๆให้มัน
ใช้แก้วพลาสติกนะลูก
พี่ไปดูสูตร
นี่ไงหนึบๆแล้ว
อ่ะให้จิคนต่อ
โอ้โหเหมือนยิ่งแหวกเข้าไปใหญ่เลยครับ
คนขี้หมา
ไม่ได้เหมือนโกโก้หนึบนะครับ
เหมือนอะไรไม่รู้
เหมือนอย่างอื่นที่ไม่ใช่โกโก้หนึบ
คน นี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
นี่คนนี้เขาอยากจะรับประทานโอวัลตินเป็นมื้อเย็นนะ
ฟูจิคุณคิดว่าของคุณจะเป็นไหมครับ เป็นไหม
น่าอร่อย
น่าอร่อยที่ของตัวเองนะบอกน่าอร่อย
แต่ของคนอื่นไปล้างมือกันก่อนไหม หรืออะไร
ใส่
ต่อไปก็ เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นแล้ว
ใส่ท็อปปิ้ง
เดี๋ยวพอ
เอาไปแช่ตู้เย็นด้วยเหรอ
ให้มันเซ็ตตัวไง น่ากิน
แช่ตัวแล้วมาปั้น
ช้อนอยู่ไหน
หนูกินด้วยนะ
เราต้องปั้นก่อนดิ
ปั้นโดยใช้ขี้มือ
ข้างนอก
มันดูเหมือนอะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่โกโก้หนึบแฮะไอ้ หัวเราเลิกคน
คนไหม
ก็น่าจะรู้นะว่าอะไร
ต้องคนไหม
เลยช้อนแล้ว
เห็นหนูคนเอง
ไม่คนแล้วไม่คนแล้วคนแล้ว
กินมาม่าเหรอ
โกโก้หนึบเป็นไงอะ
มาเลย
โกโก้หนึบกัน
แต่มันดู
เป็นไงอะพี่
โกโก้หนึบมันดูเหมือนอันนั้น
พี่เป็นไงอะ
อันนี้ไม่เกี่ยวมันดูเหมือนอันนั้นอะ
ถ้าเราราดนมลงไป
ขอนมสดหน่อยจ้านมสดช็อกโกแลต
แม่ผมรู้แล้ว
เป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยค่ะคน
บีบนมทำไมโอ๊ยเนาะ หนักกว่าเดิม
ตอนเช้ากินอะไร
ขนมปังแล้วก็โอวัลติน
ขนมปังแม่ซื้อมาแถวเดียว
แล้วก็กินแก้เผ็ดกันไปเยอะแล้วด้วย
อืม
พี่ลองชิม
ขนมปังอวดจริงจองแก้วเหลือง
ลองชิมไหมอยากชิมไหม
จ้าอันนี้ชิมนะ
พี่ชิมให้ดู
วันนี้เราก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอตัว
เราขอ
อ่ะสี่คน
บ๊ายบาย
ฟูจิ
ขอรอให้เซ็ตตัวก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่าย